โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่ BOY X2B นะครับผม วันนี้พี่จะมาสอนทำไฟรอบตัวด้วยแอป Alight Motion นะครับผม เวอร์ชั่นที่พี่ใช้จะเป็น จะเป็นเวอร์ชั่น สามจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปลุยคือโปรเจกต์พี่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะโอเคประมาณนี้เนาะ นี่นะครับประมาณนี้ความยาวของคลิปก็จะประมาณหกนะครับหกหรือห้าก็ได้นะครับผมโอเค มาเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมกดที่รูปบวกนะครับรูปบวก ล่างขวาเลยนะครับ แล้วกดที่ การวาดนะครับผมตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะฮะทุกคน กดมาปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ของพี่พี่จะทำแบบ mark นะครับผม mark จุดพวกนี้นะครับ คือ mark mark รอบตัวละครนะครับผมมันก็จะเสียเวลาหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะข้ามไปตรงที่พี่ mark เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคพอเราเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคเราก็จะยืดคลิปนะครับผมให้มาสุดเลยนี่นะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไป ให้เรากด ที่เอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผมตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ภาพวาดหรือขอบนะครับเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เข้ามาที่ตรงนี้เนาะโอเคแล้วกดติ๊กเข้ามาเลยแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับผมเรืองแสงนะฮะ โอเคกดติ๊กเข้ามาเลยเพิ่มมาเลยนะครับผมโอเค ส่วนตัวนี้ เข้ามาแล้วนะครับผม อันแรกเลยนะครับปรับสองร้อยครับ ปรับสองร้อยเลยนะครับผม ปรับอยู่ที่สองร้อยโอเคส่วนอันที่สองปรับหนึ่งร้อยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมปรับสุดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปรับสุดดิเออปรับลด ปรับ ปรับลดสุดเลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวพี่จะใช้เป็นเอ่อ สีแดงแล้วกันนะอ่าโอเค พี่จะใช้สีแดงเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคน แล้วก็ เอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ Static Gamma นะครับผมก็คือตัวเพิ่มแสงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะรู้กันหลายคนแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่วงไว้ครับเผื่อคนไม่รู้นะครับตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามา แล้วก็เป็นตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมตัวบนเลยโอเคกดเพิ่มเข้ามาเลย พอกดเพิ่มมาปุ๊บให้เรามาเพิ่มแสงเอานะครับ เพิ่มสักเอ่อ หนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่ครับผม เพิ่มเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็กดออกมาเลย เสร็จปุ๊บ โอเค เราก็จะได้เพิ่มแสงขึ้นมาแล้วครับ แสงมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไป ให้เรา copy layer นะครับผม ก็คือเพิ่ม layer ของตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ตัวล่างที่หนึ่งนะครับ ให้ติ๊กมาที่ตรงนี้นะครับผม หนึ่งที ติ๊กไปเลย แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กดทำซ้ำหนึ่ง layer นะครับผม ตัวนี้นะครับ กดเพิ่มมาเลย โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ให้เรากดปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผม กดปิด layer ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม หรือว่า layer ใน layer หนึ่งก็ได้นะครับผม โอเค พี่จะปิดไปก่อนเนาะ โอเค เราก็จะเหลืออันบนนะครับ ที่เราไม่ปิดเอาไว้นะ โอเคนะครับผม โอเค เราปิดไปหนึ่งหน้าแล้วเนาะ โอเค เราก็กดมาที่บรรทัดแรกเลยนะครับ กดล่างหนึ่งที่เราไม่ที่เรากดเปิดเอาไว้เนาะ ที่เข้ามาที่ตัวเอฟเฟกต์เราจะปรับตัวเรืองแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับลดเหลือ ห้าสิบ นะครับผมทุกคน ลดเหลือ ห้าสิบ นะครับ โอเค ลดเหลือ ห้าสิบ แล้ว ขั้นตอนต่อไปตัวนี้ เอ่อ จะปรับ เอ่อ ลบทิ้งไปเลยครับทุกคน ตอนนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะมีวิธีการทำก็คือให้มันแสงสว่างมากขึ้น ก็คือกดมาที่ ล่างหนึ่งอันบนนะครับผม แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ เอา แล้วกดมาตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้นะ ติ๊กเข้ามา แล้วเลือกคำว่าสว่างขึ้น ให้เลือกอันขวาสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้นะครับผม ขวาสุดเลยเนาะ โอเค แล้วมันก็จะได้ไฟสว่างขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ส่วนอันที่สองก็ทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันเลย โอเค ประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปเรามาทำไฟรอบกันเลยนะครับผม กดบวกเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผม เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้อยู่หน้านี้นะครับผม การบิดเบี้ยวนะครับ ติ๊กเข้ามาเลย เลื่อนลงมาเราจะเจอ ตัวนี้นะครับผม ใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ โอเค ติ๊กเพิ่มขึ้นมาเลยครับผม อ่า โอเค โอเค พอเราเพิ่มเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับผม ให้เราติ๊ก ที่เอฟเฟกต์ที่เพิ่มมานะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอคำว่าขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราปรับลดลงนะครับผม พี่จะปรับลดเหลืออยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผม ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นแหละครับ พี่จะปรับอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ความละเอียดพี่จะปรับอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ปรับไปเลย สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม โอเค แล้วก็พื้นที่ว่าง ตัวนี้ปรับสุดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ กดเปิดเลยเป็นเก้าเลยนะครับผม ตัวนี้ก็กดเปิดนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เราออกมาก่อนนะครับผม เราจะมาขยับตรงนี้นะครับผม ขยับไฟให้มันตรงกับตัวละครนะครับ โอเค ตรงแล้วล่ะ ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวค่อยปรับเอาเนาะ โอเค แล้วเราก็เข้ามาที่เอฟเฟกต์ตัวเดิมครับที่เราเพิ่มมานะครับผม เอ่อ ตัวแรกนะครับผม ให้เรากด mark หนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ โอเค ก็ปรับนี่ก่อน โอเค เข้าไปที่เอฟเฟกต์เดิมครับผม ตัวแรกนะครับผม กด mark หนึ่งที ลากตัว mark เอาไว้ข้างหน้านะครับผม แล้วก็ปรับขึ้นอย่างนี้นะครับผม ลากนิ้วขึ้นนะครับ ลากนิ้วขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ เอา เอฟเฟกต์พี่หายทุกคน โอเคครับผม ลากนิ้วขึ้นเนาะ ลากนิ้วขึ้นให้ข้างล่างเป็นลบสี่ร้อยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ลากตัวนี้ไปไว้ข้างหลังนะครับ โอเค ส่วนอันที่สองก็กด mark หนึ่งที แล้วก็เลื่อน mark ไว้ข้างหน้าครับผม แล้วก็ลากเหมือนเดิมครับ ลากขึ้นนะครับผม ให้ข้างล่างเป็นลบสี่ร้อยนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลาก mark ไปไว้ข้างหลังครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้ แล้วกดเปิดนะครับ ที่จริงตัวนี้มันต้องอยู่ข้างหลังนะ นี่ครับทุกคน นี่ครับประมาณนี้เนาะ โอเค แต่ว่าตัวนี้มันสว่างเกินไปเนาะ ให้เรามาลดตัวนี้เอาเนาะ ปรับ โอเค พี่ลืมบอกนะครับทุกคน ก็คือไอตัวตัวเนี้ยเราเปลี่ยนสีนะครับ เราต้องเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอะไรก็ได้เป็นพี่จะใช้เป็นสีส้มนะครับ มันจะเข้าเข้ากับโทนสีแดงเนาะ โอเค ถ้ามันไม่สว่างพอก็พื้นหลังครับ ตัวพื้นหลังครับ เราปรับสีเอาได้นะฮะ ปรับเป็นโทนมืดอะไรอย่างเงี้ย พี่จะใช้ F ตัวนี้แล้วกันนะ พี่ใช้ตัวตัวนี้นะ พี่ใช้ตัวนี้นะครับผม โอเค ในการปรับแสงเนาะ แสงพื้นหลัง เราจะปรับให้เป็นโทนมืด โทนมืดนะครับผม แล้วก็จะทำให้ตัวละครไฟรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับทุกคน ปรับไว้สักลบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับโทนลงมา สักเจ็ดร้อยโอเคได้นะครับทุกคนประมาณนี้ ส่วนตัวละครตัวละครตัวบนนะครับ จะปรับให้มันแบบ ออกมาสีแบบโทนมืดนะครับผมก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะนี่ครับ mark ไว้ดูครับนี่ครับตัวนี้ครับผมใช้ติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เรา มาหาตัวนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมกดเพิ่มมันเลย โอเคพอเราได้แล้วอันแรกนะครับผมความสว่างเราพี่จะปรับอยู่รอบห้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปรับบวก ห้าสิบนะครับ โอเคประมาณนี้นี่ครับไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะสวยนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วครับ แล้วแต่ว่าใครจะ รวม layer หรือเปล่านะครับผม ถ้ารวม layer พี่จะบอกนะครับผมรวม layer ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับผมเป็นรูปสามเหลี่ยมกับรูปวงกลมเนาะ ก็รวม layer ก็จะมีแค่นี้นะครับผม โอเคกดรวมปุ๊บนี่ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ โอเคเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมทำไฟรอบตัวนะครับผม แล้วเราก็สามารถกดบันทึกได้เลย เอาเป็นว่าการสอนทำไฟรอบตัวแบบเท่ๆง่ายๆก็มีแค่นี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย